KBTG Vision 2025 นะครับ เราต้องการเป็นบริษัทเทคโนโลยีระดับท็อปของภูมิภาคนี้นะครับ และก็เราต้องการเป็นองค์กรที่เป็น the best company to work for in the world ครับ คือ 1 ใน 100 บริษัทที่น่าทำงานที่สุดในโลก
ไอเดียใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ มานับหนึ่งที่เราที่ KBTG Labs
KX เอง mission ของเราเนี่ยไป contribute เข้าในส่วนของที่เป็น create the future นะครับทำยังไงให้ KBTG เป็น entity ขนาดใหญ่นะครับที่สามารถ innovate สร้างบางสิ่งบางอย่างที่ใหม่และมีความหมาย สามารถต่อยอดออกกลายเป็นธุรกิจได้นะครับนั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจ
สวัสดีครับ ผมเรืองโรจน์กระทิงพูนผลนะครับ เป็น Group Chairman หรือประธานกลุ่มของกสิกร Business Technology Group หรือ KBTG ครับ KBTG Vision 2025 นะครับ เราต้องการเป็นบริษัทเทคโนโลยีระดับท็อปของภูมิภาคนี้นะครับ และเราจะสร้างเทคโนโลยีที่ empower ลูกค้ากว่า 100 ล้านคนทั้งภูมิภาค และเราต้องสร้าง infrastructure ที่สามารถรองรับกว่า 100,000 ล้าน transaction ต่อปีได้ และแน่นอนเราจะสร้างนวัตกรรมครับที่สามารถสร้างรายได้ให้กับ KBank และก็เราต้องการเป็นองค์กรที่เป็น the best company to work for นะครับ in the world ครับ คือ 1 ใน 100 บริษัทที่น่าทำงานที่สุดในโลกครับผม KBTG เนี่ยครับนะฮะเราเป็นหน่วยงานพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อ support KBank เราเป็นเหมือนลมใต้ปีกทางด้านเทคโนโลยี และเป็นเครื่องยนต์ให้กับ KBank นะครับดังนั้นเนี่ยเป้าหมายของ KBank ที่ต้องการเป็น Regional Digital Challenger Bank เนี่ยครับ KBTG เราก็จะมีหน้าที่ส่วนหนึ่งนะครับผมนะในการสร้างเทคโนโลยีที่ empower และ enable KBank ให้บรรลุเป้าหมายทางด้าน Regional Expansion ของ KBank ครับและอีกครึ่งหนึ่งของเป้าหมายของ KBTG คือการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเป็น New S-Curve Explore Business Model ใหม่ๆ และพา KBank เข้าไปอยู่ในโลกที่เป็นไม่ว่าจะเป็นโลกของ Web3 โลกของอะไรครับ Metaverse เรื่องของ NFT เรื่องของ Blockchain พวกนี้เป็นต้นนะครับ และนอกจากนั้น KBTG เราสร้าง Innovation Ecosystem ที่ประกอบไปด้วย 3 บริษัท คือ KBTG Labs นะครับผมนะที่ทำหน้าที่ Pilot และทำ Research and Development ทางด้าน Deep Tech นะครับและก็ KX ครับผมนะที่เป็น S-Curve Venture Builder นะเรามีบริษัทลูก Beacon Interface และก็มีบริษัทลูก Cubix ครับผมนะที่ทำงานร่วมกันเพื่อสร้าง Human Center Innovation ที่จะสร้างรายได้จาก Business Model ใหม่ๆ ให้กับ KBank ครับผม
ทัดพงษ์พงษ์ถาวรกมลนะครับ Managing Director ของบริษัทที่ชื่อว่า KBTG Labs ครับผม KBTG Labs เนี่ยก็คือว่าเป็นหน่วยวิจัยและนวัตกรรมนะครับของ KBTG นะครับเราก็เป็นคนที่เอาผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขาหลายแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ UX UI เรื่องของ Business Innovation แล้วก็เรื่องของ Research and Technology มารวมตัวกัน สร้างเป็นนวัตกรรมออกมานะครับเพื่อตอบโจทย์ Customer แล้วก็ Business แล้วก็สังคม ในเชิงของการสร้าง value ให้กับองค์กรเนี่ยนะครับก็คือเราเองเนี่ยประการแรกเนี่ยเราเป็นศูนย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่จะตอบโจทย์ได้ทั้งแบงค์ทั้ง customer แล้วก็ทั้ง partner ครับในขณะเดียวกันเองเราก็เป็นคนที่ช่วยเอา practice ใหม่ๆ มาทดลองไอเดียใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ มานับหนึ่งที่เราที่ KBTG Labs ในเรื่องของผลกระทบหรือว่าในเชิงของ contribution กับสังคมเนี่ยอย่างที่บอกว่าทาง KBTG Labs เนี่ยนะครับเราก็มองว่าเป็นตัวเชื่อมนะครับตัวเชื่อมกันระหว่างหลาย ๆ หน่วยงานเพื่อทำให้เกิดความเจริญยั่งยืนทั้งในเรื่องของ value ต่อผู้ใช้ต่อสังคมไทยรวมไปถึงความสามารถในการแข่งขัน เราก็มีการจับมือกันกับหลาย part มากนะครับไม่ว่าจะเป็น part ที่เป็นสถานศึกษานะครับให้เขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหลักสูตร หรือว่าเพิ่มหลักสูตรนะครับหรือเข้าไปช่วยสอนเพื่อให้เขาเนี่ยผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับพร้อมมาป้อนตลาด IT แล้วก็ตลาดนวัตกรรมของเมืองไทย เพราะเราเชื่อว่าในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันทางด้าน IT และดิจิทัลของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องมาช่วยเหลือกันนะครับเพราะงั้นเนี่ย KBTG Lab เนี่ยไม่ได้แค่ในเรื่องของสร้างผลงานอย่างเดียว แต่ก็คือสร้างทั้งผลงาน แล้วก็เป็นคนที่จุดประกายในเรื่องของการสร้างความสามารถระดับโลก ในเชิงของ IT แล้วก็ในเชิงของ Research ให้กับเมืองไทยและสังคมไทยครับผม
สวัสดีครับ ผมพอลธนเมธอริยวัฒน์ครับ Venture Director ของกสิกร X หรือว่า KX ครับ บริษัท KX เนี่ยนะครับหรือกสิกร X เนี่ยนะครับหน้าที่ของเราคือการสร้าง S-curve ใหม่ๆนะครับเป็นการสร้าง Ecosystem สร้าง Revenue ใหม่ๆ ให้กับทางเครือธนาคารกสิกรไทยและ KBTG สิ่งที่เราโฟกัสนะครับหรือ Industry ที่เราโฟกัสนี้เนี่ยนะครับคือ Industry ที่เรียกว่าเป็น Decentralized Finance นะครับ Digital Asset นะครับสิ่งที่ KX ทำมีอยู่ 2 Activities หลักๆครับ อย่างที่ 1 คือ activities ที่เรียกว่า venture building นะครับเป็นการทำธุรกิจใหม่ๆนะครับเป็นการสร้างธุรกิจใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ scale แล้วสุดท้ายเรา spin off สิ่งที่ 2 ที่เราทำเนี่ยคือเรียกว่า venture investment นะครับโดยที่เรามีกองทุนนะครับชื่อว่า KX Endless Capital นะครับก็เป็น global blockchain fund นะครับที่เราไล่ลงทุนทั่วโลกเลยนะครับเรามองหา founder ที่เก่งๆ แก้ไขปัญหาที่ยากๆนะครับแล้วเราลงทุนนะครับพร้อมกับ partnership โดยที่สามารถที่จะทำงานร่วมกันกับ KX ได้นะครับนี่คือ KX นะครับทั้งสองฝั่ง ในฝั่งของ Kubix นะครับที่อยู่กับ KX เนี่ยก็คือ aspiration คือ empower investors นะครับด้วย experience ใหม่ๆ คือ invest earn นะครับเราก็จะได้ experience ใหม่ๆนะครับอย่างที่เราเห็นกันกับโทเค็นบุพเพสันนิวาสนั่นเองนะครับในส่วนของที่เป็น Coral เองนะครับถึงตอนนี้เองเนี่ยนะครับเราเองก็ประสบความสำเร็จไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราได้ empower ศิลปินนะครับไประดับหนึ่งนะครับ สิ่งที่เราตั้งใจนะครับในช่วง 2-3 ปีข้างหน้านะครับ คือทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะช่วยคนจำนวนมหาศาล ศิลปินมหาศาลทำยังไงถึงจะ empower เราต้องการให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีชื่อเสียงในระดับโลกได้นะครับ มีลูกค้าอยู่ในระดับโลกนะครับ นี่คือ เป้าหมายของเรานะครับของตัว Coral ที่กำลังเดินไป และนอกจากนั้นนะครับที่ประกาศในวันนี้ก็เป็นการ introduction กับธุรกิจใหม่นะครับชื่อว่า Big Fin นะครับ Big Fin เนี่ยก็คือเป็น Investor Tool ครับเป็น Investor Tool ที่ช่วยให้ Investors นะครับที่ลงทุนใน Digital Asset ในเรื่องของพวก Cryptocurrency ต่างๆนะครับให้มี clarity นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยมันยากเหลือเกินที่จะหาเครื่องมือนะครับที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยกินอิ่มนอนหลับนะครับและ Big Fin เองก็มี aspiration สำหรับปี 2025 เช่นกันครับก็คือทำยังไงนะครับให้ Big Fin นะครับเป็น Top of Mind นะครับหรือเป็นเครื่องมือที่นักลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่เลือกใช้นะครับในระดับ regional นะครับนั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจที่เราจะไปถึงให้ได้นะครับ KX เอง mission ของเราเนี่ยไป contribute เข้าในส่วนของที่เป็น Create the Future นะครับทำยังไงให้ KBTG นะครับเป็น entity ขนาดใหญ่นะครับที่สามารถ innovate สร้างบางสิ่งบางอย่างที่ใหม่และมีความหมายนะครับแล้วสามารถต่อยอดออกกลายเป็นธุรกิจได้นะครับนั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจนะครับและนั่นคือสิ่งที่เรา contribute เข้ากับกลุ่มของ KBTG ครับ